ลงทุนครั้งแรก ผมทำแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะลงทุนใช่ไหมครับ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เพราะว่าคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแชร์แนวทางของตัวเองครับ ที่กำลังจะลงทุนครั้งแรกนะครับ จริงๆนะครับกะจะลงทุนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ จนตอนนี้นะครับ จะครบปีแล้วก็ยังไม่ได้ลงทุนเลยครับ แล้วทีนี้เพิ่งมาเปิดบัญชีเมื่อเดือนที่แล้วครับ แล้วก็พอดีผ่านสิ้นปีแล้ววันนี้ครับ ขึ้นเดือนใหม่พอดีก็เลยว่าจะลงทบของเดือนที่แล้วมารวมในเดือนนี้เลยครับผม ก่อนอื่นขอสวัสดีผู้ติดตามทั้งหนึ่งล้านคนนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้เราฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ นึกว่าผู้ติดตามมีหนึ่งล้านคนแล้ว จริงๆเรามีผู้ติดตามกี่คนนะ ดูก่อน ฮะ ไม่ถึงร้อย งั้นทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอเคมาครับ เข้าเรื่องครับผม ก่อนอื่นต้องขอบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่ใช่กูรูด้านลงทุนครับ และยังไม่ได้มีความรู้ด้านการลงทุนเยอะขนาดนั้นครับผม วันนี้ก็จะแค่มาแชร์แนวทางส่วนตัวนะครับ ที่กำลังจะทำเผื่อเป็นแนวทางให้ใครไปปรับใช้นะครับผม ถ้าผมเป็นอินฟูด้านไหนก็คงจะเป็นด้านฟิตเนสนะครับ โอเคครับ อย่างแรกครับ ทำไมเราต้องลงทุน เคยสงสัยกันใช่ไหมครับ ข้อแรกเลยครับ เงินเฟ้อครับผม ของประเทศไทยนะครับ มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ คืออะไร คือสมมุติเราเก็บเงินไว้เฉยๆครับ เวลาผ่านไปแต่ละปีแต่ละปี ค่าของเงินที่คุณเก็บไว้อะครับ มันจะลดลงครับผม เอาให้เห็นภาพง่ายๆครับ วันนี้นะครับ ข้าวราคาร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ ในอีก สิบยี่สิบ ปีครับ ข้าวจานหนึ่งมันอาจจะราคาสองร้อยครับผม สมมุติคุณเก็บเงินไว้ล้านหนึ่งนะครับ อีก สิบยี่สิบ ปีครับ มูลค่ามันอาจจะเหลือ เก้าแสน แปดแสน อะไรอย่างนี้ครับผม แต่ผมอันนี้ไม่แม่นเรื่องตัวเลขนะครับ แค่ให้เห็นภาพว่ามูลค่าของเงินมันลดลง เหตุผลต่อมาครับก็คือผลตอบแทนครับ เราลงทุนเพื่อให้เงินเรามันมากขึ้นครับ จากที่เงินวางไว้อยู่เฉยๆเนี่ย แล้วมันเสียมูลค่าลงไปครับ เราก็เอาไปลงทุนเพื่อให้มันได้มูลค่าเพิ่มมา แล้วเราไม่ต้องเหนื่อยลงแรงอะไรเลยครับ เหมือนแค่ย้ายเงินไปไว้ที่หนึ่ง แล้วเงินมันก็เพิ่มขึ้นของมันเองครับผม ดังนั้นอย่าลืมมองเรื่องค่าเสียโอกาสนะครับ คือแทนที่คุณจะได้โอกาสที่เงินมันจะเพิ่มครับ คุณจะปล่อยให้เงินมันเสียลงเหรอครับ แล้วก่อนจะลงทุนเนี่ย เราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือฐานนะครับ ก่อนที่จะเอาแบ่งเงินไปลงทุนครับ คุณต้องมีเงินฐานครับ เงินสำรองฉุกเฉินนะครับ ประมาณ สามถึงหก เดือน หมายความว่ายังไงครับ สมมุติว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนของคุณนะครับ หนึ่งเดือนครับ ห้าพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณก็ควรจะมีสำรองเผื่อไว้สัก หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เผื่อว่าคุณแบบโดนไล่ออกจากงานอะไรเงี้ยครับ จะได้มีเงินไว้ใช้ชีวิตประจำวันในการอยู่รอดก่อนที่จะหางานใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมนะครับก็ใช้โปรนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ยังใช้เงินพ่อแม่อยู่ครับ ก็เลยแบ่งเงินไปลงทุนได้ แล้วถ้าเกิดมันฉุกเฉินอะไรเรายังสามารถใช้เงินพ่อแม่ได้อยู่ครับ อันนี้คือการเปิดโปของเด็กนะครับผม แต่จริงๆก็ไม่ดีนะครับ สำรองเงินเผื่อไว้ก็ดีครับผม และข้อที่สองนะครับที่ควรจำไว้ครับ คือเงินที่ลงทุนนะครับ ควรเป็นเงินเย็นครับ เงินที่เราแบบแต่อาจจะไม่ได้ต้องใช้ใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านี้ครับ ที่แบ่งไปลงครับ ไม่ใช่ว่าเงินที่เราต้องเอามากินข้าวในแต่ละวัน แล้วเอาไปลงครับ เพราะว่าเราจะลงทุนกันแบบยาวๆครับ จะไม่ถอนกลับมาใช้ครับผม เพื่อให้เงินมันเติบโตในพอร์ตนะครับ สามนะครับ ที่คุณควรรู้ไว้นะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ถึงจะบอกว่าเราเอาเงินวางไว้ให้มันโตนะครับ แต่มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่เงินต้นมันจะเสียไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ศึกษาความเสี่ยงให้ดีและดูความเสี่ยงที่คุณรับได้ครับผม และข้อที่สี่ครับ คือคุณต้องศึกษาให้เยอะๆครับ ยิ่งรู้เยอะครับ ยิ่งดีครับผม รู้น้อยเสี่ยงมาก รู้มากก็เสี่ยงน้อยครับผม และถ้าคุณอยากหาความรู้ด้านการลงทุนนะครับ ช่องผมอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ครับ ช่องผมอาจจะแค่แชร์ประสบการณ์ครับ แต่ถ้าคุณอยากหาความรู้นะครับ อันนี้คือช่องที่ผมหาความรู้ด้านการลงทุนครับ หนึ่งคือช่องนี้ครับผม ช่องพี่ต้าครับ Money Game by ธนิน สองคือช่องนี้ครับ อ่า ผมไม่รู้ชื่อพี่เขา น่าจะอะไร บิท บิท บิทเทิร์ฟ สักอย่าง แล้วก็สามคือช่องนี้ครับผม Standard Wealth ครับ สามช่องนี้ก็คือสามช่องหลักๆที่ผมจะหาความรู้ด้านการลงทุนครับ อ้อ อีกช่องหนึ่งครับผม คุณพอลครับ Money Master ครับ อ่านหนังสือเขาด้วยนะครับ ผมอ่านไป The วันเปอร์เซ็นต์ แต่ยังอ่าน Money Matter ไม่จบครับผม ก็ศึกษาให้ดีครับผม แล้วก็ไปกันต่อ ผมกำลังจะลงทุนในไหนครับ ที่มาพูดในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะลงทุนนะครับ เขาเรียกว่ากองทุนดัชนีครับผม กองทุนก็เหมือนกับการที่เราครับ เอาเงินไปฝากให้คนนะครับ เอาไปลงทุนต่อแทนให้เราครับ เพราะเรายังไม่มีความรู้มากครับ ซึ่งกองทุนที่ผมลงนะครับ จะเป็นกองทุนดัชนีครับ คำว่ากองทุนดัชนีคือมันจะล้อไปกับค่าดัชนีของตลาดครับผม คือเขาพยายามลงทุนเพื่อให้ผลตอบแทนมันใกล้เคียงกับดัชนีของตลาดครับ ซึ่งตัวที่ผมดูไว้ครับจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ คุณก็อาจจะรู้จักหรือเคยได้ยินกันมาครับ ก็เป็น ห้าร้อย บริษัทที่ดีที่สุดของอเมริกานะครับผม เหตุผลที่เลือกกองทุนดัชนีนะครับ เพราะหนึ่งครับผมยังมีความรู้ไม่มากครับ ว่ากองทุนดัชนีครับเหมาะสำหรับมือใหม่ครับผม เพราะว่ามันก็จะมีคนที่เก่งอยู่แล้วมาจัดการให้ด้วย แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงครับ แทนที่เราจะมาซื้อหุ้นเองรายตัวนะครับ ให้ครบ ห้าร้อย ตัวครับ เราก็ใส่ในกองทุนให้เขาไปกระจาย ห้าร้อย ตัวให้เราครับผม และสองนะครับ ก็คือมันค่าธรรมเนียมต่ำนะครับ กองทุนมันจะมีแบบลุกครับ ที่เขาพยายามจะจัดการกองทุนให้ผลตอบแทนมันสูงกว่าตลาดครับ ส่วนกองทุนดัชนีก็จัดการให้ผลใกล้เคียงกับตลาดครับผม ซึ่งค่าธรรมเนียมก็จะต่ำกว่าครับ ซึ่งเรื่องค่าธรรมเนียมนี้ก็สำคัญมากครับผม เพราะว่าพอลงทุนหลายๆปีเป็นหลัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีครับ ค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ทบกันทุกปีนี่มันผลต่างกันมหาศาลครับ เงินคุณจะหายไปเยอะมากเลยครับ ถ้าค่าธรรมเนียมมันสูง ซึ่งผมก็ดูไว้เป็นตัวของ เอส ซี บี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี นะครับผม ก็จะมีพิเศษค่าธรรมเนียมต่ำนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนนะครับ แต่ว่าดูมาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะลองเอาเป็นตัวนี้ดูครับผม แล้วเป้าหมายการลงทุนของผมในครั้งนี้นะครับ ก็คือตอนทุกวันนี้ครับยังมีรายได้น้อยอยู่ครับ อาจจะแบ่งลงสักเดือนละพันครับ แต่ทบกับของเดือนที่แล้ว เดือนนี้ก็จะลงทีเดียวเลย สองพัน ครับผม ผมจะสร้างกองนี้ไว้ครับ ใส่เงินไว้แบบ ให้มันโตไปก่อนครับ กองนี้เป็นกองแบบไม่ปันผลนะครับ ก็คือถ้ามันมีปันผลครับ มันจะ reinvest ครับ ก็คือเอาเงินปันผลกลับเข้าไปลงทุนซ้ำให้เองครับผม ผมตั้งใจทำกองนี้ไว้เพื่อให้เงินมันโตครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตนะครับ จะต้องทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อหาเงินโกยเข้ามาให้ได้มากๆครับ แล้วก็ไปศึกษาไปลงทุนหุ้นปันผล แล้วก็ยัดเงินเข้ากองหุ้นปันผลให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ปันผลหารเฉลี่ยมาแต่ละเดือนแล้วเรามีเงินใช้แต่ละเดือน เมื่อถึงจุดนั้นแล้วนะครับ ต่อให้ผมไม่ทำงานไม่ทำอะไร มันก็จะมีปันผลออกมาให้ใช้ในทุกๆเดือนครับ อันนั้นคือปลายทางที่ตั้งไว้ครับ ส่วนตอนนี้ครับ เงินยังน้อยอยู่ก็เอาไปปั้นกองนี้ให้โตไว้ก่อนครับ หาเงินมากขึ้น เก็บเงินให้ได้มากขึ้น แล้วก็แบ่งมาลงทุนในกองครับ โอเคครับทุกคน แล้วผมก็ซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยซื้อไป สองพัน บาทครับ คือของเดือนก่อน พันหนึ่ง และของเดือนนี้ พันหนึ่ง รวมกันครับ แล้วอีก ห้าร้อย ครับ ผมก็เอาไปซื้อทองคำในดามครับผม เป้าหมายส่วนตัวของการลงทุนในปีนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะตั้งเป้าให้มีตังในพอร์ต หมื่นหนึ่ง ภายในปีนี้ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับ เพิ่งซื้อคลาสเรียนตีลังกานะครับ ไป ห้าพัน บาท เท่ากับว่าผมใช้เงินครึ่งหนึ่งของเป้าหมายไปแล้วนะครับ ดังนั้นรู้สึกว่า หมื่นหนึ่งเนี่ยน้อยไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมตั้งเป้าหมายเป็น สองหมื่น ครับ ก็คือภายในปีนี้นะครับ อยากให้มีเงินอยู่ในพอร์ตนะครับ สองหมื่น บาทครับผม ยังไงก็ลุยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็อยากจะฝาก mindset นิดหน่อยนะครับ การเงินนะครับ เป็นเรื่องของทุกคนนะครับ คุณควรจะบริหารเงินเป็น คุณควรจะมีเงินมีความมั่งคั่งครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม และชีวิตมันจะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินครับ มีเงินเยอะอาจไม่สุขร้อยครับ แต่มีเงินน้อยทุกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครับ อย่าลงทุนตามกูรูหรือแบบใครที่บอกครับ คุณควรศึกษาเองแล้วรู้เองว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนเนี่ย มันคืออะไร มันทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับผม แล้วก็ศึกษาตัดสินใจพิจารณาทุกอย่างเองครับผม ไม่ต้องลงทุนตามใครครับ ก็ถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องผมได้นะครับ ซึ่งช่องหลักๆก็ไม่ได้จะเกี่ยวกับลงทุนหรอก ช่องนี้เป็นเหมือน safe zone ครับ ผมอยากทำอะไรผมก็ทำนะครับ แต่ถ้าอยากติดตามช่องจริงจังที่เกี่ยวกับออกกำลังกายนะครับ ไปติดตามช่องนี้ได้ครับ พารักหุ่นครับ มีทั้ง TikTok Facebook แล้วก็ ไอ จี ครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ